สวัสดีสวัสดีมูเพื่อนมาทุกคนแล้วก็สวัสดีเอซี FC, จำนวนน้อยๆของไอเมืองนะผว่าจะเป็นทาง Tiktok ทาง Youtube แล้วก็ทาง Facebook นะมื่อน,นี้บมีย่งเรามีแต่จิมาบอกว่าเพลงที่เอซได้ท่ามอยู่ทาง Tiktok ทางเพจนะาปาะปอยแล้วบ่ตอนนี้ปล่อยแล้วได้ปล่อยได้เจ็มือกับมือวนี้ลนะเนาะซื้อเพลงบบมีย่างดี เขาไปฟังใน YouTube พ่ะแดนะวันนี้ช่วงนี้ปล่อยปล่อยไปคือแบบปั่นแบบเปิดซองใหม่มันมันบวกขึ้นเนาะนะอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้ได้เป็นกำลังใจให้แน่ก็แล้วกันเดี๋ยวห้เบิ้งเนาะนี่ปล่อยปล่อยละได้เจ็ดมือวนี้วิวห้าก็ไปได้สามพัน้พีงบุคือทิกกี้ทิกกี้ไปไหวอยู่ด้วทีนี้ เป็นนำบรรด์อัพดนเป็นปีบรรย์อัพมันก็เลยป่ะค่อนข้างจะสานะพูดติตตามกะห้ายไปนํำ <c oughs> เข้าไปฟังอะไรด้วยนี่เพลงเต็มมันพอให้สักเจนถ้าเจ้าต้องการเจินลักกันในวันนี้รู้กันไว้ปอมมียังดีค่อยคุณนี้พอมเลิกล้าง อย่าลืมเข้าไปฟังให้แน่กันละกันนะเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่องยูทูปให้แน่เนาะเป็นกำลังใจให้ได้สร้างคนงานมาใบๆนี่แด้กันละกันเนาะช่วงนี้อาจจะฟืดนิดนึงบบได้ปล่อยเพลงดุดวิวมันก็เลยโบไปเนาะอาจจะได้กับฟากได้ได้กัากเนี่เนาะฝากได้ได้ทุกคนเนาะฝากเข้าไปรับฟังทางยูทูปให้แน่ เพลงเต็มทาง Youtube นะเพราะว่าสุไลยปล่อยทางเฟซเฟซจะปล่อยแต่ตัวย่างมานะันเนาะอย่าลืมเข้าไปหับฟังงม่แน่กันเนาะปล่อยได้เจ็ดมือละซื้อเพลงโบมียังดีนะคือกับชีวิตคนตอนนี้แหละเห็นยังกับบุสมพลโบมียังดีนะพี่น้องเนาะ,ะเด้อเราเข้าฟากแล้วเข้าฟากทุนงานเพลงเด็ก็แล้ลยกันเข้าไปติดตามมาแน่ มีแต่ซ้ำนี่แล้วพี่นอ้องนะเขาไปติดตามมา้แน่เขาไปฟังให้แน่ซื้อเพลงโบมียังดีเนาะฝากนน่อยสบายดี